ครับได้ไหมครับ
ครับอ่ะ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาในงานเปิดตัวแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับเพราะว่าโหถ้าไม่ได้มาเราจริงๆเราไม่รู้เลยนะว่าแบบว่าทาง
ใช
Shopee กับ Zense มีแคมเปญดีๆแบบนี้แล้วก็จริงๆมันคุ้มมากในการแบบเสีย10
่
บาทแล้วจะแลกกับโชคที่จะได้มาแล้วก็จริงๆพอมารู้แก่นของมันจริงๆคืออยากให้คนไทยทุกคนอ่ะมาเชียร์สนุกไปด้วยกันกับมหกรรมซีเกมนี้ก็รู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยนะอยากให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆครับผม
ใช่กันครับก็ ตื่นเต้นนะว่า คนที่จะเป็นเศรษฐีใหม่คนนั้นจะเป็นหนึ่งในเราสองคนหรือเปล่า
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
อ่ะมาร์คโอมครับผลงานตอนนี้มีอะไรติดตามชมกันได้หน่อยบ้างครับอัปเดตหน่อยครับ
ผลงานตอนนี้ผมมีซีรีส์ของปีนี้ที่ถ่ายจบไปแล้วนะครับมูเตเลิฟ
ครับ
ครับเมสกายกับทีมนะครับเล่นด้วยกันก็ติดตามน่าจะใกล้ใกล้เร็วๆนี้นะครับ ที่จะ on air
character หรืออะไรเป็นประมาณไหนอะไรยังไง spoil
character ก็เป็นเหมือน content creator ที่ชอบแบบว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็ ชอบไปแฉนู่นแฉนี่อะไรเงี้ยก็เป็น character ใหม่ๆ แล้วก็น่าจะมีอะไรให้เล่นแล้วก็มีอะไรให้แฟนคลับน่าจะเซอร์ไพรส์เยอะพอสมควรครับ
ครับ
สำหรับโอมเองก็ซีรีส์ Dare You Today นะครับเล่นกับพี่จุงแล้วก็พี่ดังนะฮะโอมเองเล่นเป็นน้องชายพี่จุงซึ่ง เนื้อเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับแบบมันก็คือกึ่ง horror หน่อยๆกึ่งสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยโอมรู้สึกว่าตั้งแต่ถ่ายมารู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากแล้วก็เข้มข้นมากๆมันมีโอมได้เล่นเองทั้งแบบฉากที่เสียน้ำตา
อืม
ฉาก เหมือนจะโดนแบบฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากฉากเนี้ยใครแบบ
เออเออ
ใครชอบลุ้นนะสนุกแน่นอนเรื่องเนี้ย
ก็ฝากติดตามชมกันเนาะ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับของ
ครับผม
ครับขอบคุณนะครับ
ทั้งโอมและของพี่มาร์ค
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถามก่อนแป๊บนึงเป็นไงบ้างกับกิจกรรมตอนเช้าของค่ายเรา
ครับ
ที่ต้องออกไปวิ่งกันทุกวันมันเป็นไฟต์บังคับหรือว่ามันเป็น
อ๋อ
อ๋อ WC Running Club
เทรนด์หรือว่ามัน
ไปวิ่งเองครับผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีไงให้ทุกคนแบบว่าได้รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยใช้เวลาตอนเช้าครับผม
ที่จริงมาร์คเป็นสายปั่น
อมเป็นสายปั่น
โอม
โอมสายปั่นมาร์คเป็นสายวิ่งไหม
ปั่นจักรยาน ใช่ครับ
เป็นไงบ้างใครเป็นคนเริ่มพี่อาร์ม
พี่อาร์มเป็นคนเริ่มป๊าป๊าเป็นคนชวนทุกคนแหละว่าเอ้ยถ้าใครว่างก็มาจอยได้เป็นแบบกรุ๊ปเล็กๆก็ต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาเนี่ยทั้งในค่ายหรือเพื่อนๆแต่ละคนเองก็มาได้หมดเลยครับ
แต่หลังๆมาเริ่มไม่เล็กแล้วครับมากสุดอะ18 คนนะ
เออจริงๆใหญ่มาก
ใช่ วิ่งกันมินิมาราธอนอะ
แต่บางวันก็เหลือสองคนก็มี
ใครบ้างอ่ะมันที่เหลือสอง
ผมกับพี่อาร์มวิ่งเลียบคลองแสนแสบ
เอาแล้วทำไมคนอื่นเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ก็มี ก็แล้วแต่คนว่างไงแบบบางคนมีงานเอ้ยวันนี้งานเช้าหรือว่าวันนี้ต้องออกกล้องอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้มา
อ่ะแล้วใครเป็นขาประจำ
พี่อาร์มนั่นแหละค่ะประจำเลย
เขาเป็น head ก็ต้องเป็นขาประจำ
เขาเป็น head เลย
คนอื่นไงที่แบบว่าแวะเวียนมา
พี่บุ๊กพี่โอมเห็นบ่อยพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กไม่เห็นแล้วหลังๆ
หรอ
อ้าว
ตั้งแต่
อาสกายอ่ะ
น่าจะเขาน่าจะฟื้นตัวอยู่เพราะเขาไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไปใช่ไหมแล้วเขาน่าจะค่อยๆฟื้นตัวอยู่
อืม
แล้วก็น่าจะเจอ ใครบ่อยอ่ะ
พี่เต
พี่เตก็มาปะปาย
ไม่บ่อยพี่สกายยังไม่บ่อยเลย
ปากายก็ปะปาย ปะปายหมดโอ้ยไม่เคยมา
ผมไม่เคยเห็นเลยครับ
โอ้ไม่มาเลย
โอ้ว่าคนนั้น
คนงานเขาแน่นงานเขาแน่น
งานยุ่งงานยุ่ง
งานยุ่งกับไม่ตื่นเชียร์อะไร
ก็เห็นผมแล้ว
โอมว่างานยุ่ง
งานยุ่งงานมันเหนื่อยไงเราต้องพักผ่อน
เพราะเป็นคนขยันไม่มีทางไม่ตื่นครับ
ใช่
พอไปวิ่งอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างมันต้องมีจุดโฟกัสยังไงหรือว่ามันวิ่งเพื่อสุขภาพหรือวิ่งเพื่อที่จะ
ของม้าเองอ่ะม้าตื่นไปวิ่งเพราะว่าม้าเป็นคนนอนไม่ค่อยดีช่วงหลังแล้วก็รู้สึกว่าอยากปรับเปลี่ยนเวลานอนแต่ก็ไม่รู้สึกจะตื่นเช้ามาแล้วจะทำอะไร ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ก็ตื่นเช้ามาแล้วออกไปวิ่งก็โอเคแหละมั้งก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตอ่ะบางทีแต่บางวันก็ตื่นเช้าต่อให้ป๊าป๊าไม่อยู่อย่างเงี้ยผมก็ตื่นเช้าแล้วก็ตื่นมาทำความสะอาดห้องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็
เมื่อเช้าเขาตื่นไปยกเวทมา
เออใช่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 
มาเป็นคนตื่นเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เพิ่งมาหลังๆเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเออพอตั้งแต่เริ่มเป็นนักกีฬาเนี่ยผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลย เพราะว่าเราออกมาเยอะเกินเรารู้สึกเบื่อแล้วก็ รู้สึกว่าร่างกายมันก็ไม่ fresh เหมือนตอนเป็นนักกีฬาแล้วอ่ะเราก็ต้องพยายามกลับมา maintain เหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องยังทำงานต้องใช้ energy
จะล่ำสู้โฟร์เหรอ
ก็ต้องรอดูต่อไป
เห็นเป็นยังไงเมื่อวาน
อะไรนะ
เห็นเมื่อวานร่างเขาเป็นยังไงบนเวที
เขาต้องใช้ไงเพราะว่าซีรีส์เขาต้องถ่ายแล้วบอกเรื่องเขาเปิดกล้องไปแล้วไงที่เป็นชายเจ้าชายเขาก็บอกว่าต้องใช้ร่างกายเยอะ
แต่เขาบอกเขาอ้วนขึ้น
อ้วนอะไรโหซิกแพคเป็นก้อนขนาดนั้น
ใช้คำว่าเป็นก้อน
ไม่อ้วน เป็นก้อน
เออ
เป็นแพ็คแล้วกันเป็นเขาเรียกเป็นก้อนเออเป็นก้อนแหละใช่
อ่า ทำไมเราดูตามใจน้องไง
โค้ชเหรอก็รักมันก็ผมเห็นมันมาตั้งแต่แบบ เออแบบเด็กอะ เด็กมากๆคือเหมือนจบมัธยมปลายด้วยอะไรจะเห็นมันเด็กแล้วรู้สึกว่ามันโตขึ้นเยอะมากก็เก่งขึ้นเยอะมาก
เออ เออน้องแกล้งอะไรเราก็เลยไม่ว่าอะไรน้อง
ก็ยอมเพราะว่าเคยโดนมันงอนเมื่อก่อน
อ่ะมันงอนยังไงเวลา
ตอนที่มันเด็กๆมันชอบงอนไม่ค่อยคุยแล้วแต่มันจะเป็นงอนแบบไม่เอามันต้องมายุ่งเอาอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักเราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันทำให้มันงอน
โดนแกล้งในงานวันเกิดล่าสุดก็ไม่
ไม่โกรธเล่น
โกรธ เลิศ
มันแกล้งผมอย่างนี้อยู่แล้วมัน
มันแกล้งอย่างนี้เลยเหรอ ตอนที่เราถือเค้กกันนะ
ใช่
แล้วมันก็แกล้งอย่างนั้นนะ
ปกติอยู่แล้ว
เออ
แล้วมันก็น่าจะรู้แหละว่าพอเป็นผมเนี่ย
จะไม่โกรธ
ไม่โกรธด้วยแล้วแฟนคลับก็ไม่น่าอะไรด้วยเพราะเออเป็นมาร์คภาคินน่ะเขาจะอะไรกับผมอ่ะ
โอ้
ไม่น่าอะไรกับผมหรอก
ทำไมมันมีตอนนั้นมันรู้สึกไงตอนที่เขาปรับมา
ก็ตกใจแต่หมายถึงว่ามันก็เล่นกันข้างหลังปกติอยู่แล้วแต่พอมาทำหน้างานก็เออตกใจแต่ก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเพราะว่า เออผม ไม่ค่อยอายอะไรเท่าไหร่ด้วยหรอก
ขำๆไม่ได้
ขำๆขำๆได้แฟนคลับก็ขำๆอยู่แล้วพอเป็นผมอะ
สุดท้ายแล้วจาว่าเขาฝากมาเขาอยากดีเบตกับเรา
จาว่า
จาว่า แต่ก็คือ ไม่เห็น แต่ว่าอะไรจาวา
แพรวา
จาว่า
จาว่า ใช่
เซิร์ฟ
อ๋อจะเซิร์ฟจาว่า
เออเขาบอกเขาอยากดีเบตกับเราเขาเห็นว่าเก่งเหมือนกัน
ว่า หรอจาว่าเนี่ยนะ ไม่รู้เลยเจอไม่ค่อยคุยกับผมปะ เวลาตอนเจอจาว่าไม่ค่อยกล้าคุยปะ
แต่ว่าเขากัดเขา ปากเก่ง
อุ้ย
ตอน รับหลัง
รับหลังกับ
ต่อหน้าเขาก็ทำได้นะเขาบอกว่าเออเขาบอกไฟได้เขาบอกว่า
อ๋อแต่ เขาเป็นน้องรักของโอม
จริงเหรอ อ๋อไม่น่าอมหรือปกป้องเหรอ
อยู่ไม่อยู่ในกองอะพี่ม้าบอกว่า มึงคายตะขาบให้จาว่าเหรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่โอมภวัตก็จะมีพร้อม
เออ
โอมถีก็จะมีจาว่า
เออ
เออ
ที่เหมือนกันมากๆอยู่ในกอง
ใช่เหมือนเป็นแบบเด็กแบบเด็กปั้นเด็กปั้น
อ๋อเด็กในสังกัดเหรอ
เด็กปั้นมือจริงๆคล้ายๆโอมเลย
เออทำไมโอมเป็นคนยังไง
ปากคอเลาะร้าย
เออ
เป็นแต่ว่าจริงๆไม่ได้ขนาดนั้นแต่ ก็นิดนึง
แล้วโอมคิดว่าสิทธิ์เรามาเจอกับมาร์คไหวไหม
อะไรนะครับ
สิทธิ์ของเราอ่ะมาเจอกับมาร์ค
โอมขอฝึกหัดอีกหน่อย อันนี้ โอมรู้สึกว่าจาว่ายังมีความ พูดไปเรื่อยไปหน่อยแต่ยังไม่เจ็บมาก นะโอมให้น้องฝึกเรียบเรียงใจความแล้วยิงไปทีเดียวเจ็บๆดีกว่า
ไม่ใช่เจอกันแน่
เจอแน่ครับผม
โอเคครับเสิร์ฟครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
เมียเป็นตีหม้ออะไรเงี้ย